อ้าว ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆกันนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Internet Cafe Simulator นะ โอเค เรากดเริ่มเกมนะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับการแบบที่เราสร้างร้านเน็ตนะครับผม อ่า เอาชื่อประมาณนี้กันนะครับผม XANNOZ นะ โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มานะครับ อยู่ที่ห้องนะ โอเค ปรับ sensitive นะครับ โอเค อันนี้คือเป็นห้องนอนเรานะครับ เราต้องไปที่ร้านนะ ตอนนี้เราต้องไปที่ร้าน ซึ่งประตูก็อยู่ตรงนี้นะ ประตู อ่า ออกมาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นแบบเป็นสลัมนะครับ แต่เราหิวข้าวนะ เราก็แวะซื้อได้นะครับ มีพิซซ่า มีขนมปัง โดนัทนะครับ แล้วก็อาหารกระป๋องนะ ยี่สิบบาท อันนี้สิบบาทครับ แล้วก็อีทเลย อ่า ขนมปังมาก่อนนะครับ นี่ร้านเรานะครับผม XANNOZ นะ โอเค เราเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห สกปรกมากนะครับผม ตอนนี้คือร้านยังปิดอยู่นะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันมีห้องอะไรให้เราเล่นบ้างครับ ก็มีห้องนี้นะ ในห้องนี้ยังปิดอยู่นะห้องนี้ โอเค ห้องนี้ก็เข้าได้นะครับ โอเค เราต้องทำความสะอาดกันก่อนเลยนะ อันนี้ไง โอเค ทำประมาณนี้นะผม ยาวไปครับผม ยาวไป หรือว่าห้องรกมากนะครับ อ่า อันนี้ก็ห้องก็สะอาดแล้วนะครับ ที่มันเปิดได้นะ แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็คือป้ายนะครับ เป็นโปสเตอร์ โอเค อันนี้ก็ต้องเอาไปไว้แบบหน้าร้านนะครับ โอเควางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ ติดไว้หน้าร้านนะ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำร้านกันเลยนะครับ อุ้ย เอ้า อ๋อ นี่ก็ขยะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ชิ้นนี้อยู่ตรงนี้ได้ไง โอเคนะครับ อันแรกเราต้องไปดูที่ เราต้องมาดูที่ร้านมือสองครับ อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้มี ซี พี ยู นะครับ โอเค เราเอา ซี พี ยู มาก่อนนะครับ มันได้ ซี พี ยู มานะครับ แล้วก็วางไปเลย ซี พี ยู มาแล้วนะครับ เอ่อ อันนี้มีอะไรหูฟังนะครับ ไม่ได้ใช้ เอ้ย เก้าอี้ โอเค เป็นวูดนะครับ เก้าอี้ไม้ โอเค เอาเก้าอี้มาก่อนครับ ปึ๊บ เก้าอี้ ได้แล้ว เก้าอี้ โอเคครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ที่เขาขายนะ ต่อไปเรามาดูที่คอมนะครับ ว่ามีอะไรไหม โอเค ต้องเปิดกดเปิดคอมก่อนนะครับ อ่า มาแล้ว ต่อไปที่เข้าไปที่ ตรงนี้นะครับ เป็นร้าน โอเค เราได้ ซี พี ยู แล้วเราก็ได้เก้าอี้นะครับ ต่อไปเราต้องเอาโต๊ะนะครับ อ่า ใช่ โต๊ะ โต๊ะแล้วก็เมาส์ อ่ะ เมาส์มาด้วยนะครับ โอเค เอาเมาส์อันนี้มานะครับ แล้วก็โต๊ะ โต๊ะก็โต๊ะไม้ปกติ อ่ะ เอาโต๊ะไม้มาด้วยนะครับ อะไรขาดจอใช่ไหม ขาดจอ เรายังไม่มีจอ เอิ่ม จออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวทำไมไม่มีไม่เห็นจอ อ๋อเนี่ยจออยู่นี่ จอก็เอาตัวนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เงินก็จาก สองหมื่น ก็เหลืออยู่ หมื่นหกพัน นะครับ โอเค ต่อไปก็รอของมาส่งนะครับ อ่า นี่ไง ของตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือโต๊ะนั่นเองนะ โอเค แล้วก็หยิบโต๊ะมาก่อนนะครับ คอมนี่วางไว้ข้างในนะ โอเค วางตรงนี้ ก็กดหันหันหันให้นะครับ โอเค แล้วก็เอาของวางเลยนะครับ อันนี้มีเก้าอี้นะครับ ต้องวางดีๆ อ่า เก้าอี้ ได้เก้าอี้แล้ว นี่คือ ซี พี ยู โอเค วาง ซี พี ยู ครับ แล้วก็ขาดคีย์บอร์ด เอ๊ะ คีย์บอร์ดเรายังไม่สั่งนี่ ใช่ไหม น่าใช่ เดี๋ยวลองสั่งคีย์บอร์ดก่อนนะครับ คีย์บอร์ด อ่า คีย์บอร์ดอยู่นี่ อืม อันนี้ โอเคนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เป็นสิ่งสุดท้ายที่มันต้องการนะ แล้วก็จะได้ครบนะครับ อ่า ขาดคีย์บอร์ดนะ กด put ไปเลยนะครับ โอเค หันหันหน่อย หันหันหน่อย แบบวางป้าบ โอเคนะครับผม แปลว่าก็ใช้ได้แล้วนะ แต่ก็กดสั่งเปิดนะครับ เปิดคาเฟ่นะครับ โอเค ก็แค่รอลูกลูกลูกค้าเข้ามานะ นี่มีอะไรบ้างเนี่ย เอาบอกเวลานะครับ แล้วก็มีปืนขายอะไรด้วย โอเค เราจะได้เป็นตู้เกมนะครับ แล้วก็ใช้เงินไปเลยนะครับ เอ่อ ตู้เกมโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กก็ได้นะ โน้ตบุ๊กคือมาครบเซตเลยนะครับ โอเค แต่อยากได้เป็นเป็นแอร์ไหม ใช่ไหม เรายังไม่มีแอร์นะครับ อ่า แล้วก็แอร์นี้มาเลย แอร์ดีๆมาเลยนะครับ ก็เป็นตู้ arcade นะ ตู้ arcade ก็เอิมเอา อันนี้แล้วกันนะครับ ระดับห้าดาวนะครับ ถ้ายิ่งแบบดาวเยอะก็แบบคนชอบเยอะนะ โอเค แล้วก็รอลูกลูกค้านะครับ เข้ามา ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีลูกค้ามานะ เอ้ย มาละมาละ คนหนึ่งนะครับ ก็เรามีเครื่องเล่นแค่หนึ่งเครื่องนะครับ คนก็จะเข้าแค่คนเดียวนะ โอเค มาละ แอร์ อันนี้คือแอร์นะครับ ได้แอร์ละ แอร์ติดห้องนี้นะ โอเค หยิบมานะครับ ติดไว้ข้างบนได้ไหม ไม่ได้เหรอ น่าไปห้องนี้นะครับ วางได้ไหมอ๋อ วางนี้ได้นะครับ โอเค อ่า แอร์มาทำงานไหมน่าจะทำงานอยู่เนาะ แต่มุมนี้ผมว่าไม่ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้ โอเค เอาไว้มุมนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ต่อไปก็มาเคลียร์ตรงตู้เกมนะครับ เป็นตู้ arcade นะ ตู้ arcade นี่ผมจะไว้ในในห้องนี้นะ อุ้ยอุ้ยเอาเอา bug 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 เออ เอาไว้ห้องไหนดีอะ ไว้ตรงนี้เหรอหรือว่าห้อง เอาไว้ห้องนี้ก็ได้นะครับ ใช่ไหม หรือว่าห้องนี้ดี เออเออเอาไว้ห้องแรกดีกว่านะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ มุมนี้น่าจะได้อยู่นะ โอเค หันหลังเข้าไปนะ อ่า วางไป โอเค ประมาณนี้ครับ โอ้โห พอดีกับแอร์เลยนะครับ อ่า คนนี้ก็จะออกไปนะ ออกปุ๊บเราก็เราก็จะได้เงินปั๊บนะครับ อุ้ย บิดเงินปะเนี่ย เฮ้ย เขาบิดเงินนะผม แต่วันนี้เราต้องเอาอาวุธเราไปนะครับ ไม้เบสบอลนะครับ เขาไม่จ่ายตังค์นะ แล้วก็ฟาดไปเลย โอเค แล้วก็ได้เงินมานะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาท อ่ะ โอเค นี่นะครับ การไม่จ่ายตังค์นะ เราก็ต้องเฝ้าดูลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางคนก็ไม่จ่ายนะ มันต้องเล่นเสร็จก่อนไงค่อยจ่ายได้ไง โอเคนะ ตอนนี้ก็มีตู้แล้วนะ แต่ก็รอลูกค้าเข้ามาอีกนะครับ อ่า ลูกค้ามาแล้วนะครับ ไม่รู้เล่นอะไรนะ อ๋อ โอเค เล่นเครื่องครับ ถ้าเล่นเครื่องนี่คือเราจะได้เงินเลยนะ อ๋อ แล้วเครื่องนี้ได้เงินเยอะด้วยนะ ทั้งสองร้อยเลย เครื่องนี้คือมันจะบิดไม่ได้ไง เพราะว่าเราต้องใส่เงินก่อนแล้วค่อยเล่นได้นะครับ มันเลยแบบต้องจ่ายเงินก่อน ก็เลยหมดปัญหาไปนะ อ้าว โอเคนะ ตอนนี้คือผมอยากได้โน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อแบบมาเล่นนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ สีแดงนะตัวนี้นะ ซึ่งโน้ตบุ๊กมันจะขาดโต๊ะแล้วครับ เราต้องเอาโต๊ะเก้าอี้มาด้วยนะ อ่า ก็เอาโต๊ะมานะครับ แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้อยู่ไหน เอานี่เก้าอี้ นี่เก้าอี้มาลีเลยนะผมจะวันนี้นะ เอ้ยโจรนะ โจร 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 โอ้ เขาจ่ายตังค์แล้วใช่ไหม น่าใช่แหละเนาะ โอเค ซึ่งเราก็สั่งไปแล้วนะบุ๊ก มาแล้วนี่ไง เก้าอี้ เก้าอี้พลาสติก นี่เก้าอี้มาลีนะ เก้าอี้มาลี ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ อันนี้ไง นี่โน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ก็โต๊ะไหม น่าจะโต๊ะนะ อ่ะฮะ ได้โต๊ะมานะครับผม โต๊ะเราก็ต้องหมุนดีๆ หมุนหาเหลี่ยมมันดีๆนะครับ แล้วก็วางไป ซึ่งเราได้โน้ตบุ๊กมานะ โอ้โห เก้าอี้ เก้าอี้กับโน้ตบุ๊ก ปุ๊บ โอเค วาง โอเค พุทโต๊ะไปนะครับ โอเค ต่อไปก็โน้ตบุ๊กมาใส่ทีเดียวเลยนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ปุ๊บ มาหยิบมานะครับ วางเข้าไป เลดคลาว นี่ แล้วก็พุทไปนะ เรียบร้อยครับ ก็เล่นได้แล้วนะ อืม นี่นะครับ homeless เป็นคนไร้บ้านนะครับ แล้วก็ห้ามไม่เข้านะ เพราะเขามันจะมาป่วนได้นะครับ แต่เขาไม่เข้าหรอกนะ แต่เขามายืนดูผมก็ไม่ให้เข้า โอเค คือแบบยิ่งถ้าเราซื้อของที่มีแบบมีดาวเยอะๆนะครับ มันก็ทำให้ลูกค้าจ่ายเงินเยอะด้วยนะ อ่า ได้มาสี่ร้อยเลย ซึ่งผมอยากได้ เอิ่ม ไม่รู้สิอยากได้คอมพิวเตอร์นะ หรือว่าโน้ตบุ๊กดีอะ ไม่แน่ใจนะครับ อืม เอาเป็น โน้ตบุ๊กอีกสักเครื่องเหรอ หรือว่าเก็บไว้ก่อนละกันนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับ อู้ คะแนนก็ สามจุดสามหนึ่ง นะ เป็นคะแนนรีวิวนะครับ อันนี้น่าจะ จ่ายภาษีเหรอ อ่ะ แล้วก็จะจ่ายไปนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็น มันจะมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มเลยนะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหม เห็นไหม เข้ามาละ เข้ามาละ นี่แหละ ผมเลยไม่อยากให้เข้านะคนนี้ ดูดูดู เห็นไหม เข้ามาแล้วจะประมาณนี้นะครับ ก็เลยไม่อยากให้เข้าเท่าไหร่ โอเค เราต้องจัดโต๊ะใหม่ด้วย ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ วันแรกนะ แล้วก็ปิดร้านได้เลย ปึ๊บ โอเค ไปนอนไปนอน ซึ่งการที่จะไปนอนนั้นเราต้อง มาฝั่งนี้ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่ ไปฝั่งไหนนะ อ๋อ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ กับโรงแรมเรานะครับ อยู่ชั้นบนนะ เดินเข้าไปตรงนี้ ปุ๊บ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  แล้วก็อยู่มุมนี้ อ่า ห้องก็ไม่ได้ปิดด้วย เยี่ยมไหมล่ะ ของไม่หายนะ โอเค แล้วก็นอนได้นะครับ เพราะว่าหลังจากสามทุ่มเราก็จะนอนได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นการเซฟด้วยนะครับ อ่า นี่ไงตอนเช้า โอเค ไปที่ทำงานกัน อ่า นี่ไงครับ บ้านใหม่ละ เราต้องแบบ กินข้าวด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็มีของมาลงใหม่นะ มีพัดลม มีเกมคอนโซลนะครับ ราคาอยู่มุมนะครับ พันแปด นะ แล้วก็มีเมาส์ด้วย ซี พี ยู โอ้ ซี พี ยู นี่น่าจะดีนะ แต่ว่าผมขอพัดลมก่อนละกันนะครับ โอเค พัดลมมาแล้ว เอาเดี๋ยวร้านอยู่ไหน ร้านอยู่มุมไหนอะ เอาหลงร้าน เอาอยู่นี่นี่ โอเค ซีโนเซตเน็ตนะครับ โอ้โห รกมากนะครับ บอกเลยว่ารกมากๆ โอเค วางพัดลมไปก่อนนะ พัดลมนี่วางไหนอะ วางโต๊ะแล้วกันนะ โอเค ทำความสะอาดก่อนแป๊บนึงนะ แล้วใครมันมาแอบกินในห้องนี้เนี่ย ก็คือแบบมันก็มีให้ทำทุกวันนะครับขยะ โอเคสะอาดละ เดี๋ยวร้าน เดี๋ยวร้านเราโดนรีวิวแย่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวก่อนจบคลิปในวันนี้เราก็ มาอัปเดตห้องก่อนแล้วกันนะครับ โอ้คอมผมก็ไม่ยังไม่ปิดอันเนี้ย โอเค ซึ่งผมก็จะแบบ อัปเดตห้องนะครับ โดยการแบบ ซื้อผนังผนังใหม่นะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิด กดผิด เอาใหม่ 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 เออ ซึ่งทำยังไงนะ มันกดตรงไหนอะ นี่ปะอ่า นี่ไง ดีไซน์นะครับ นี่กำแพงนะ กำแพงร้านเกมต้องเป็นกำแพงแบบไหน อืม เอาขาวๆแล้วกัน อ่า ต่อไปก็พื้นนะครับ อันนี้ต่อไปพื้น พื้นก็ เอาสามดาวมีไหม ถ้ามีแต่สองดาวสองดาวอะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เอา เอาสีดำแล้วกัน พื้น ต่อไปก็ อาจจะ บนนะครับ เอา ไวรัสกินนะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็รอให้เครื่องมันอันนั้นก่อน อ๋อ แต่ที่ซื้อมาก็ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย สีดำมัน มันดูแปลกๆนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ก็จบไว้เพียงนี้แล้วกันนะ